อันนี้เป็นระบบน้ำพุ่งครับ อันนี้จะเป็นน้ำบาดาลครับ แล้วใส่ซัมเมอร์ดันขึ้นมาครับ ส่วนมากคนที่บอกให้พักครับ แต่ว่าอยู่สวนนี่บ่ได้พักครับ
ก็คือ
คือเอามาใส่เลยครับ คันรวมทั้งหมดก็ประมาณ 28 มื้อครับ ก็เริ่มได้เก็บ
มื้อละจักถุง
ประมาณ 50 ได้ครับ
มื้อละ50ถุง ถุงหนึ่งเราเฮ็ดจักโลครับ
10 โลครับ ตลาดก็ตอบรับดีอยู่ครับ สวัสดีครับผมเจมส์ครับผม
มื้อนี้อ้ายว่าจะมาขอความรู้เกี่ยวกับการปลูกแตงนะครับ เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนได้เก็บผลผลิตน้องพอสิให้ข้อมูลได้บ่ครับ
ได้อยู่ครับผม
เริ่มแรกการเตรียมดินเราต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ครับ
เราสิไถพรวนประมาณสัก3รอบครับ
สามรอบก็คือว่าแต่ละรอบนี่ห่างกันส่ำใดครับ ระยะเวลา
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ขั้นตอนต่อมาเราเฮ็ดจั่งใดครับ
แล้วเราลงปุ๋ยคอกครับ ขี้หมู ขี้ไก่ ขี้งัว ขี้หยังก็ได้ครับ ที่เรามีครับ ประมาณ 50 กระสอบต่อไร่ครับ ใส่เป็นแถวเฉพาะร่องเราปลูกครับ แล้วค่อยปั่นลง พอใส่แล้วเราก็ โรยด้วย ปูนขาวครับก็โดโลไมต์ก็ได้ครับ เพื่อฆ่าพวกเชื้อราพวก โรคในดินครับ เบี้ยนี่เราหยอดเมล็ดลงใส่ถาดไว้ก่อนครับ ประมาณ 8 มื้อครับจั่งเอามาลงแปลงได้ครับ
เม็ดอันสีฟ้าๆที่เราเห็นคืออิหยัง
ยาคลุกทรายครับ กันแมลงมากัดต้นพืชครับ อันนี้เป็นระบบน้ำพุ่งครับ
น้ำที่เราใช้ก็คือน้ำทั่วไปหรือว่าน้ำอิหยัง
อันนี้จะเป็นน้ำบาดาลครับ แล้วใส่ซัมเมอร์ดันขึ้นมาครับ
น้ำบาดาลเราต้องพักไว้ก่อนบ่
ส่วนมากคนที่บอกให้พักครับ แต่ว่าอยู่สวนนี่บ่ได้พักครับ เอามาใส่เลยครับ
เราต้องรดมื้อละจักเที่ยครับ
แล้วแต่ครับ ถ้าช่วงหน้าฝนนี่ก็ลางเที่ยก็บ่ค่อยได้รดครับ รดเที่ยเดียวจนฮอดเก็บก็มีครับ ถ้าฝนมาอาทิตย์ละเที่ยก็โอเคครับ
ปุ๋ยล่ะเราต้องใส่จักเที่ย
ประมาณอาทิตย์ละเที่ยครับ ช่วงแรกสิเป็นยูเรียครับ อีก 14 มื้อเราก็เริ่มฝังหลักใส่ข้างบักแตงเลยครับ คันรวมทั้งหมดก็ประมาณ 28 มื้อครับ ก็เริ่มได้เก็บ
ในช่วงระยะเวลาที่เรารอนั้นเราได้ฉีดยาอิหยังบ่ครับ
เราก็ต้องเบิ่ง แมลงก่อนครับ ว่ามันตอนนี้มันมีแมลงหยังแหน่ครับ
ส่วนมากที่เราเจอน่ะคืออิหยังครับ
ช่วงแรกๆนี่สิเป็นเต่าแตงครับ ยาคุกก็ช่วยได้หน่อยหนึ่งอยู่ครับนะครับ ที่เราหว่านไปครับ ตอนแรกๆ
ถ้าบ่ไหวอีหลีก็ ยาฆ่าแมลง
แม่นครับก็ มันก็มีระยะของเวลาของมันครับ
จบเลยแม่นบ่บัดนี้
แม่นครับ รอเก็บอย่างเดียวครับ
เป็นจั่งใดครับการตลาดซุมื้อนี้ราคาบักแตงล้านแตงกวาดีบ่
ก็ ตลาดก็ตอบรับดีอยู่ครับ ประมาณช่วงนี้ก็ได้ โลละ10 บาทอยู่ครับ
โลละ10 บาท ถุงหนึ่งเราเฮ็ดจักโลครับ
10 โลครับ
ก็คือราคาส่งแม่นบ่นี่
ครับ
ถุงละ100มื้อหนึ่งนี่จั่งแตงล้านที่เราได้หลายๆนี่มื้อละจักถุง
ประมาณ50ได้ครับ
มื้อละ50ถุง
ครับ
ยามมันแพงๆน่ะราคาเท่าใดต่อถุง
ฮอดพุ่งฮอด200ก็มีครับ
ปื๊ดฮอด200ต่อถุง50ถุง ก็ไปคูณเบิ่งเอาเนาะครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องเจมส์หลายๆที่มาให้ความรู้ให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ